ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ สาธุอย่างแรงกล้า สุดยอดสามพระคาถาหลวงพ่อโอภาสี ภาวนาเป็นประจำ ป้องกันได้ทุกๆอย่าง ทำตามคำแนะนำ ชีวิตจะดีขึ้นอย่างแน่นอน สามพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อโอภาสี บทที่ 1 บทคาถาเจริญสมาธิภาวนา ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า อะระหังพุทโธ เมตตาธัมโม สังโฆรักษา นะโมพุทธายะ ช่วยข้า ดินน้ำลมไฟ สร้างกายขึ้นมา บิดามารดา ชุบเลี้ยงอินทรีย์ ร่างกาย กายี ปัตตภีเอาไป ใช้บูชาเจริญภาวนา ระลึกถึงพระพุทธคุณ พระคุณของบิดามารดา อันหาที่สุดมิได้ เจริญภาวนาทุกลมหายใจเข้าออก ให้รู้สภาวะ รู้จักตัวตน ถึงซึ่งอนัตตา คาถาที่สอง คาถาประจำตัวหลวงพ่อโอภาสี ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พระภุมมเทวา ขมามิหัง คาถานี้คือยอดพระกัณฑ์พระไตรปิฎกที่หลวงพ่อโอภาสีนำมาย่อ และเรียบเรียงใหม่เพื่อให้ง่ายต่อการท่องจำของศิษยานุศิษย์ผู้ศรัทธา ให้สวดอยู่กับบ้านเพื่อป้องกันอันตราย ให้สวดก่อนออกจากบ้าน คุ้มครองภัยอันตรายตลอดการเดินทางไปต่างถิ่น สวดเพื่อป้องกันภัยอันตรายต่างๆ จากเทวดาภูตผีปีศาจ หรือเดินทางไปที่เปลี่ยว ให้หยุดภาวนาที่ต้นไม้ใหญ่หรือศาลเจ้า ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณนั้นช่วยปกปักรักษาให้ปลอดภัย อานุภาพคาถานี้ครอบจักรวาลทีเดียว พระคาถาที่สาม คาถาปราบคุณไสย ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า นิพพานะสัมปัตโตระโต โสสัตตะมโน สัตตะโมจโน สมาเปตีทะ สัตเตโย สมาทานัง นิพพานะสัมปัตโต ระโตโส ปฏิจจถา โหตุ ปาณินัง เป็นคาถาที่หลวงพ่อโอภาสีใช้ในการปราบพวกคุณไสยมนต์ดำ บทแรกเป็นบทถอน บทหลังเป็นบทส่งกลับหาหมอทำคุณไสย ท่านเคยถ่ายทอดให้หลวงพ่อน้องชายของท่าน ปรากฏว่าได้ผลดีมากค่ะ ต่อไปจะขอเล่าถึงประวัติความเป็นมาของพระคาถา ที่มาของคาถาหลวงปู่โอภาสีนั้น คาถาของท่านแท้จริงแล้ว ก็คือคาถายอดพระกัณฑ์พระไตรปิฎกที่หลวงพ่อโอภาสีนำมาย่อเรียบเรียงใหม่ เพื่อให้ง่ายต่อการท่องจำของศิษยานุศิษย์ผู้ศรัทธา นิยมใช้สวดเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเข้ามา หากใช้สวดก่อนออกจากบ้าน ก็จะคุ้มกันภัยอันตรายตลอดการเดินทาง หากไปต่างถิ่นก็ใช้สวดป้องกันอันตรายต่างๆ จากภูตผีปีศาจที่อาจเป็นเจ้ากรรมนายเวรมาขัดขวางเรา เมื่อเดินทางไปที่เปลี่ยว ให้หยุดภาวนาที่ต้นไม้ใหญ่หรือบริเวณศาลเจ้า ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั้นช่วยปกปักรักษาให้ปลอดภัย คาถาของหลวงพ่อโอภาสีบทนี้ ยังให้พุทธคุณด้านของความร่ำรวย เป็นคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ คนทำงานคนที่ค้าขาย ให้สวดคาถานี้ทุกครั้งที่เปิดร้าน จุดธูปบอกเจ้าที่ อธิษฐานให้ขายดีมีกำไร เดือดร้อนใจก็ให้สวดอโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวร ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านด้วย อธิษฐานสิ่งใดเทวดาท่านจะอนุเคราะห์สุดความสามารถ เจ้ากรรมนายเวรได้ยินจะยอมอโหสิกรรมให้ และที่สำคัญอย่าลืมอุทิศบุญไปให้หลวงพ่อโอภาสีด้วย หลังจากการสร้างบุญทุกครั้ง อานุภาพของคาถาหลวงพ่อโอภาสีนี้เชื่อกันว่า ให้พุทธคุณแบบครอบจักรวาลเลยทีเดียว ขอให้ผู้ที่สวดตั้งใจให้ทานรักษาศีล ขอให้ผู้สวดตั้งใจให้ทานรักษาศีลเป็นพื้นฐานอย่างมั่นคง แล้วการสวดมนต์ย่อมให้ผล ช่วยเหลือคุ้มครอง และสนับสนุนให้เจริญก้าวหน้าได้อย่างแน่นอน ในด้านพุทธคุณ ขอขมาพระรัตนตรัย แม่พระธรณี แม่พระคงคา เทวดาเจ้าที่ ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย แม่ชีทศพรเทวาพิทักษ์ธรรมบอกว่า คาถานี้เหมาะสำหรับคนขี้โกรธขี้โมโห เพื่อให้ดับความโกรธได้ง่าย ภาวนาทุกครั้งที่นึกขึ้นมาได้ อย่างน้อยควรสองครั้ง เมื่อตื่นตอนเช้าและหลังสวดมนต์ก่อนนอน ครอบครัวจะอยู่เย็นเป็นสุข สุดเหลือเชื่อ เปิดเรื่องราวสุดอัศจรรย์ อภินิหาร หลวงพ่อโอภาสี ตำนานความศักดิ์สิทธิ์ของท่านที่โด่งดังไปทั่วสารทิศ บรรดาเกจิอาจารย์ทั้งหลาย ซึ่งมีอภินิหารหรือคุณธรรมอันวิเศษที่มรณภาพไปแล้วนั้น ถ้าใครเอ่ยถึงหลวงพ่อโอภาสี ก็คงจะอดอัศจรรย์ในคุณวิเศษ อันสืบเนื่องจากผลการปฏิบัติของท่านไม่ได้ ชื่อเสียงของท่าน หลวงพ่อโอภาสี โด่งดังไปทั่วสารทิศ เพราะพิธีกรรมของท่านแปลกพิสดารเกินกว่าคนธรรมดาจะกระทำได้ กล่าวคือท่านเอาสมบัติพัสถานในกุฏิของท่าน ไม่ว่าจะเป็นตู้โต๊ะ หนังสือตำรา ถ้วยโถโอชาม อันเป็นของเก่าแก่มีราคา ตลอดจนกองธนบัตรที่มีคนนำมาถวาย มากองสุม ณ บริเวณสนามหญ้า แล้วจุดไฟเผา ท่ามกลางความตกตะลึงของพระภิกษุสามเณร และผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง พอไฟมอดลงแล้วท่านก็เดินหายไปในกุฏิเพื่อสวดมนต์ภาวนาของท่านต่อไป การประกอบพิธีกรรมอันประหลาดของท่าน ซึ่งมีติดต่อกันหลายครั้งในสมัยนั้นทำให้วัดบวรนิเวศวิหารพลุกพล่านไปด้วยผู้คนที่เป็นประวัติการณ์ จึงเป็นเหตุให้หลวงพ่อโอภาสีต้องออกจากวัดบวรในเวลาต่อมา และในที่สุดท่านก็ไปอยู่ที่อาสม ณ ตำบลบางมด หลวงพ่อโอภาสีหรือพระมหาชวนโอภาสี เกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อปีพ.ศ. 2441 เรียนหนังสือจบชั้นม.6 แล้วบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดโพ จังหวัดนครศรีธรรมราช สอบได้นักธรรมโท จึงเดินทางมาศึกษาบาลีควบคู่กันไปกับนักธรรมเอก ณ วัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานคร จนสอบได้เปรียญ8ประโยค จากนั้นได้หันมาปฏิบัติตามลำพัง เป็นสำคัญ กระทั่งในวันหนึ่งท่านได้ประกาศว่า มหาชวนนั้นตายไปแล้ว บัดนี้เหลือแต่โอภาสี ผู้ปรารถนาในความหมดสิ้นจากอาสวะทั้งหลาย ท่านเจ้าคุณราชธรรมนิเทศเคยเล่าว่า มีสิ่งที่น่าประหลาดอยู่เรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับหลวงพ่อโอภาสี เห็นเขาพูดกันว่า เมื่อครั้งท่านยังเป็นพระมหาชวนนั้น ที่แก้มซีกขวาของท่านยังไม่มีฝ้า แต่ครั้นมาเป็นหลวงพ่อโอภาสีกลับมีปานดำขึ้นที่แก้มจนเห็นได้ชัด ไม่ทราบว่าปานนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เพราะคนเราจะมีปานหรือมีไฝ ก็ต้องมีกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ที่ท่านเป็นผู้ใหญ่แล้ว อายุนั้นประมาณ 40 ปี ทำไมปานเกิดขึ้นมาได้ก็ไม่ทราบ เกี่ยวกับเรื่องอภินิหารของหลวงพ่อโอภาสีนั้น ดูจะมีหลายประการ โดยเฉพาะได้แก่การมีหูทิพย์ตาทิพย์และวาจาสิทธิ์ ท่านกล่าวคำใดออกมาไม่ใคร่จะพลาดจากคำนั้น ซึ่งอาจสืบมาจากผลการปฏิบัติอย่างแรงกล้าของท่านก็เป็นได้ มีเรื่องเล่าว่าเคยมีสุภาพสตรีผู้สูงอายุท่านหนึ่ง มีความศรัทธาต่อหลวงพ่อโอภาสีเหลือเกิน ถึงแก่ปรารภกับญาติพี่น้องที่บ้านว่า อยากได้เส้นผมของหลวงพ่อโอภาสีมาไว้บูชา ครั้นต่อมาสุภาพสตรีท่านนั้นก็ไปกราบนมัสการหลวงพ่อ พอก้มลงกราบยังไม่ทันจะกล่าวอะไร หลวงพ่อก็ยกมือจับเส้นผมของท่าน พร้อมกับบอกว่า เส้นผมของอาตมาสั้นอย่างนี้จะตัดให้โยมได้อย่างไร สุภาพสตรีท่านนั้นถึงกับนั่งตกตะลึงพูดไม่ออก ครั้งหนึ่งได้มีสุภาพสตรีผู้มีอำนาจวาสนาท่านหนึ่ง พาบริวารไปนมัสการหลวงพ่อที่สวนส้มบางมด ได้สนทนาปราศัยกับท่านเป็นอันดี ชั่วครู่หลวงพ่อเหลือบไปเห็นแหวนเพชรในนิ้วมือของสุภาพสตรีท่านนั้น เปล่งประกายสุกสกาว จึงถามว่า ถ้าอาตมาจะขอแหวนวงนี้จากคุณโยมจะเสียดายหรือไม่ สุภาพสตรีท่านนั้นถอดแหวนออกจากนิ้วนาง ประเคนท่านแทนคำตอบทันที ท่ามกลางความชื่นชมของบริวาร หลวงพ่อรับไว้หยิบพลิกดูไปมา แล้วหันหยิบค้อนที่อยู่ด้านหลัง วางแหวนเพชรที่ไม่รู้ว่าจะกี่กะรัตลงบนพื้น แล้วตอกด้วยค้อนนบัดนี้ สุภาพสตรีท่านนั้นก็เกือบเป็นลม หลวงพ่อโอภาสีมองหน้าพลางเปยออกมาว่า ของดีๆอย่างนี้จะสูญได้อย่างไร สุภาพสตรีหมดกำลังใจจะสนทนาต่อ อ่อมอมแอมแอมออกมาสองสามประโยค ก็นมัสการลากลับไม่เหลียวหลัง ปรากฏว่าเย็นวันนั้น หลังจากอาบน้ำชำระร่างกายเรียบร้อย เปิดโถแป้งออกมา ตั้งใจจะหยิบแป้งขึ้นมาผัด กลับเห็นแหวนเพชรวงที่หลวงพ่อโอภาสีทุบจนแตกกระจายเป็นเหลี่ยมๆ วางอยู่ในนั้นชัดแจ้ง เป็นวงแหวนสมบูรณ์เหมือนเดิมไม่ผิดเพี้ยน อีกคราวหนึ่ง หลวงพ่อประเสริฐรัตน์วิจารณ์ เจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่ขององค์การท่าเรือผู้รู้จักคุ้นเคยกับหลวงพ่อมาช้านาน ได้เข้าไปนมัสการและสนทนา จนได้เวลาพอสมควรจะลากลับ หลวงพ่อกลับบอกว่าประเดี๋ยวก่อน แล้วท่านก็ลุกไปในอาสม ถือธนบัตร100จำนวน2ใบ มายื่นให้คุณหลวง พลางบอกว่าเก็บไว้ให้ดีเป็นเงินก้นถุง คุณหลวงก้มลงกราบด้วยความปิติยินดี แต่เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้ว ท่านนึกไปนึกมาถึงเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งไปรับราชการ อยู่ที่กรุงวอชิงตันอเมริกา ในขณะนั้น เพราะเพื่อนผู้นี้เคยปรารภกับท่านว่าอยากได้เงินก้นถุงของหลวงพ่อโอภาสีมานานแล้ว แต่ไม่มีโอกาสจะได้กับเขา คุณหลวงประเสริฐคิดถึงเพื่อนผู้นั้น ก็อยากจะสละเงินก้นถุงที่ตนได้ให้แก่เพื่อนไปก่อน ด้วยคิดว่าท่านอยู่ใกล้กับหลวงพ่อ วันหน้าคงมีโอกาสขอได้ใหม่ ท่านจึงจัดแจงจดหมายเลขธนบัตรเอาไว้ แล้วส่งเงินนั้นไปให้กับเพื่อนที่วอชิงตันทันที ต่อมาอีก 3-4 วัน คุณหลวงไปนมัสการหลวงพ่ออีกครั้ง พอหลวงพ่อเห็นหน้าท่าน ก็หยิบธนบัตรใบละ100 2ใบ ส่งให้คุณหลวง พลางหัวเราะบอกว่า ไม่ต้องตกใจดอกคุณหลวง เขาไปเที่ยววอชิงตันมา
NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ